สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแยก นี่ฮะสุขสมใจปองนะครับมันเป็นหน่อแบบนี้ครับ มันกำลังสวยครับกำลังขึ้นเลยนะฮะ เราก็มีแบบนี้ครับ มันโดนแดดนะครับผมไว้ ให้โดนแดดมันก็เลยสีนะครับไม่ออกแดงนะมันออกเขียว นะครับแต่เนี่ยเห็นหน่อมันใหญ่แล้วนะครับเราจะมาแยก ทำการแยกนะครับโดยที่ว่าต้นแม่เนี่ยนะครับผมจะใส่กระถางเขียวกระถางขาวเนี่ยนะฮะ กระถางขาวนี่ครับ ส่วน ผสมวันนี้ครับมีอะไรบ้างครับก็ทั้งหมดมี5ต้นนะฮะเราจะมาแยกกันวันนี้ส่วนนะครับดินนะครับดินเราก็ซื้อดินใบก้ามปูมาครับ ดินใบก้ามปูแบบนี้ครับ ก็แล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ ก็ผสมเข้าไปครับ นะผสมพอผสมแล้วเนี่ยจะทำให้ดินมันร่วนซุยขึ้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาที่ มะพร้าวสับนะครับที่แช่น้ำไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่คือมะพร้าวสับนะครับที่เราได้ทำการแช่น้ำไว้นะครับเพื่อที่จะให้กรดในมะพร้าวนะครับ ได้ออกไปนะครับ นะฮะ เป็นแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับกับดินที่มีอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วเดี๋ยวไปคลุกเคล้ากับดินกันเลยครับ ได้แล้วก็เทนี่ครับ นะคลุกเคล้ากันนิดหน่อยครับ นะ เพื่อที่จะไม่ให้ดินมันแน่นจนเกินไป นะครับ ในเมื่อดินไม่แน่นเนี่ย เราก็สามารถ ทำได้ครับก่อนอื่นต้องลองก้นแบบนี้ก่อนนะครับลองก้นเสร็จนะครับเราก็ไปตัดกิ่งพันธุ์กันครับ เราก็มาเลือกครับว่า เราจะ เอากระถางไหนก่อนดีนะครับ เนี่ยลองจากกระถางที่แข็งแรงก่อนนะครับเพราะว่ากิ่งพันธุ์ตรงนี้ มันโตแล้วนะครับโตแล้วเราก็ ดึงออกมาครับ โอ้รากเต็มเลยนะครับ ดูรากสิครับนะ ขยายพันธุ์เนี่ย นะก่อนอื่นครับเราต้องแหวกหาดูก่อนครับว่า กิ่งมันอยู่ตรงไหนครับมันมีรากมีอะไรที่เราจะได้ตัดได้ไหมครับโหดูรากสิครับ นี่ครับ นะ แหวกหาครับ นี่ครับ โอ้รากเดินนะฮะ เห็นไหมครับขาวๆนี่ครับ รากเดินอย่างนี้ครับเราต้องใช้มีดคมๆนะครับ เฉือนเข้าไปครับแล้วนี่ก็กำลังขึ้นนะครับ นี่ครับอีกตาหน่อหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ เรามาเฉือนเลยครับ ค่อยๆเฉือนนะครับ กรีดเข้าไปครับป๊าด นี่ครับ ออกแล้วครับ ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีอยู่รากเดียวนะครับ รากเดียวเนี่ยรากยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยนะครับ โอ้ยสองรากครับ โอ้รากแก่แล้วนะครับ ไม่รู้มันขดอยู่ว่า แน่นมากครับรากอีกรากหนึ่งมันแน่นนะครับ โอ้นี่ก็แก่แล้วนะฮะ รากขาดครับแต่ว่าอีกรากหนึ่งยังติดอยู่นะครับ อันนี้เราก็ต้องวาง จุ๊บปิ้ว เรามาเอากิ่งแม่ก่อนนะครับกิ่งแม่เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ แล้วเราก็ใส่ดินครับ ดินก็ ผสมนะครับกับมะพร้าวสับเมื่อกี้นะครับเพื่อที่จะ ให้เขานั้น ดินไม่แน่นนะครับ ทำให้รากไม่เน่าโคนไม่เน่านะครับ เราต้องดูแลด้วยนะครับ นี่ครับ เสร็จครับหนึ่งกระถางครับเสร็จผมแล้วครับ <laughs> นะนี่ฮะ เสร็จแล้วนะฮะ ก็เราก็เอาต้นลูกครับคราวนี้ครับ เรามาทำต้นลูกกันต่อครับ ให้ดูชัดๆครับ ต้นลูกนะครับผมจะใช้กระถาง4นิ้วนะครับนี่ฮะกระถาง4นิ้วใส่เข้าไปนะครับก่อนอื่นก็ต้องใส่ดินลงไปผสมก่อนครับ นี่ครับ ใส่ผสมเพื่อที่จะ อย่าให้ดินมันแน่นนะครับถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ดินแบบนี้ได้เลยครับ นี่ครับได้แล้วครับหนึ่งหน่อครับ เห็นไหมจะได้หน่อใหม่ขึ้นมาแบบนี้ครับหนึ่งต้นนะฮะ แล้วคราวนี้ครับเราจะทำยังไงต่อเราก็ไป ใส่น้ำนะใส่น้ำ ต่อไปเราก็ใส่น้ำหมักนะครับน้ำหมักเนี่ยเพื่อให้รากมันเจริญเติบโตไวนะครับผมก็เลยไปซื้อมาครับปุ๋ยอินทรีย์ นะฮะ ออร์แกนิกนะฮะ TPI นะแหมโฆษณาให้เขาพร้อมเลยนะฮะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ แกะออกมาครับเนี่ยแกะใหม่เลยนะฮะเพิ่งไปซื้อมาพอดีไปสระบุรีมาฮะ ไปส่งดอกไม้ให้ลูกค้านะครับเลยซื้อมาครับผ่านตรงนั้นพอดีครับ เขาบอกว่าผสมน้ำ5ฝานะครับ ต่อ ผสมยาเนี่ย5ฝานะครับน้ำหมักนะฮะ เนี่ยเป็นน้ำหมัก 5ฝาต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผมก็เลย1ฝานะครับตรงนี้ประมาณสัก น้ำ3ลิตรนะครับ3ลิตรโอ้ดูสีฮะเปลี่ยนแปลงเลยฮะ น้ำ3ลิตร ถึงเป้า น้ำเนี่ยประมาณลิตรกว่า2ลิตรนะครับเนี่ย นะ นี่ครับ แล้วคราวนี้ก็ เอาน้ำครับราดนะฮะ ทำแบบนี้ครับแยกง่ายครับแยกไม่ยากนะที่ทำไมผมต้องใส่น้ำหมักนะครับเพราะมันเร่งรากนะให้รากมันเจริญเติบโตดีนะครับแล้วก็ เนี่ยให้ชุ่มไปเลยครับครั้งแรกๆนะฮะ สุขสมใจปองเราจะได้งามนะฮะ นี่เอาออกจากน้ำได้ครับ เรียบร้อยนะฮะดูครับสวยงามเลยครับ เราก็มาทำต้นนี้ต่อนะครับต้น ร่วงโอ้ย เสียดายฮะแต่ไม่เป็นไรฮะไม่หักไม่อะไรนะครับ สวยงามครับดูความแดงสิครับดูใบนะฮะใบใหญ่นะฮะ แต่ว่านี่โดนแดดนะครับพอโดนแดดนี่ใบจะออกเป็นลักษณะนี้นะครับเขียวเยอะนะฮะ มิฉะนั้นไม้นี่เป็นไม้ในร่มนะครับไม่ควรโดนแดดนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารากเขาเดินดีไหมครับ นี่ครับเห็นรากไหมครับรากขาวๆนี่ครับรากเดินดีนะฮะ สวยเลยครับ นี่ครับกอใหญ่ครับนี่ฮะกอใหญ่แล้วนะครับ199 บาทนะครับคุ้มแน่นอนครับ คุ้มแน่นอนครับได้แบบนี้นะฮะผมก็เลย ต้องมาแยกครับมาแยกเพื่อที่จะได้ต้นใหม่นะฮะ ดูนะฮะรากใหญ่ฮะนี่ต้นแม่นะฮะรากใหญ่มาก สวยงามครับ ต้นแม่ต้นนี้นะฮะโอ้โหมีต้นเดียวด้วยนะไม่มีตานะนี่ตาตุ่มตาออกมาแล้วนะฮะเห็นไหมครับ นะออกมาแล้วแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เรามา เอาน้องออกจากแม่ครับ ทำคลอดครับทำคลอดต้นไม้ <laughs> ทำคลอดต้นไม้ครับ วันนี้นายหัวจะทำคลอดต้นไม้ฮะ ไหนครับหาตอไม่เจอนะฮะ ต้องระวังนะครับตออย่าให้ขาดนะครับต้องทำดีๆด้วย โอ้นี่ต้นนี้ก็น่าจะ แก่แล้วครับมีเนี่ยฮะเริ่มออกตาแล้วฮะเริ่มจะ ให้เป็นลูกออกมาครับแต่ผมยังหาไม่เจอนะครับว่าที่มันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ฮะ ยังไม่เจอตอนะฮะแต่ว่ารากออกขนาดนี้แล้วครับตัดได้เลยครับ นี่ฮะ ตัดลงไป โอ้มีราก2อันครับติดราก2อัน ติดราก2อันตัดลงไป นี่ครับได้มาแล้วครับ1ต้นนะแม่ เป็นไงครับออกจากกันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ ปลูกเลยครับ นะโดยปลูกต้นแม่ก่อนนะครับปลูกต้นแม่ก่อน ก็คลุกเคล้าเหมือนเดิมครับ เพื่อไม่ให้ ดินมันแน่นนะครับเขาไม่ชอบดินแน่นนะครับถ้าดินไม่แน่นเนี่ยรากเขาจะเดินดีนะครับ นี่ ก็ใส่ลงไปครับ นี่ มันสามารถมีรูพรุนสามารถกระจายได้ครับ ก็ใส่ไปแบบนี้ครับ สูงไปหน่อยนะฮะ นี่ครับ นี่กระถาง6นิ้วนะครับสีขาวมันจะสวยแล้วก็ดูดีด้วย ก็เลย อย่างนี้ได้เลยครับ นี่ครับ สวยไหมครับเสร็จไปอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ต่อไปต้นลูกครับกระถาง4นิ้วนะครับ ทำไมต้นลูกต้องใช้กระถางเล็กนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราใช้กระถางใหญ่นะครับดินอาจจะเป็นเชื้อราได้นะครับเนื่องจาก น้ำนะครับน้ำจะเยอะ แล้วมันจะไปอุ้ม กับไอ้ รากนะครับ แล้วมันอากาศไม่ถ่ายเททำให้เป็นเชื้อรานะครับเชื้อราเนี่ย สำคัญเลยนะครับ นี่ครับ แยกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ไปใส่ น้ำยาเลยครับ น้ำยาที่ทำไว้นะฮะ กล้องก็วางไม่ค่อยดีนะ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่น้ำเต็มที่ไปเลย นี่ครับเสร็จแล้วครับ2ต้นนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับสองต้นนะครับที่เราแยกมาครับก็สวยประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับสำหรับการแยกกิ่งพันธุ์นะครับ ของสุขสมใจปองนะครับต้นลูกเนี่ย เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับสองต้นสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ